สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ทั้ง 4 ฮานอย ประจำวันที่ 15 มิถุนายน 65 เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 7 ตัวรองก็คือ 4 กับ 8 50 51 55 57 70 71 73 75 40 42 47 49 80 81 83 85 89 874 570 857 หรือจะจับคู่ 5775 5885 5445 7447 787 7887 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พิเศษตัวเด่นก็คือ 0 กับ 7 ตัวรองก็คือ 3 กับ 9 0 ก็ 0 0 0 3 0 4 0 7 0 9 70 73 7 6 7 9 30 31 33 37 39 90 93 94 97 99 079 793 971 931 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ไขว้ก็ 0770 7337 7997 เนาะ 0330 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะเนาะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็ 7 กับ 9 ตัวรองก็คือ 3 กับ 1 70 71 75 79 90 93 95 97 31 35 37 39 11 13 15 17 19 793 931 915 571 เนาะวันนี้มันมาเน้นแนวเด่น แนวตัวเลขคี่เด้อวันนี้เพื่อนๆ แต่ไม่รู้มันจะพลิกล็อกหรือเปล่านะฮานอยนี่มันเดายาก ทำออกมาแบบนี้มันไปออกอีกแบบนึงเนาะ ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ 0 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 74 79 01 03 06 08 90 91 93 97 20 21 24 27 29 จับคู่ไฟก็ 7997 7007 7227 นะ 2992 2772 2002 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 4 แนวทาง หรือถ้าไม่ชอบแนวทางระวางไว้ทั้ง 4 แนวทางจะรูดรวมก็เอาตัวนี้เลย รูดรวมนะคะ รูด 0 รูด 1 รูด 5 รูด 9 หรือจับคู่ไขว้ก็ได้ 0 1 1 0 1 5 5 1 1 9 9 1 วันนี้มันมาเลขคี่เด้อ เรารีบหน่อยเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 4 แนวทาง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ว่าจะไม่ส่งแล้ววันนี้นะ งานมันเยอะมันยุ่งนะฝนก็ตก